อันนี้กลุ่มสำคัญกลุ่มใหญ่เช่นเดียวกันนั่นก็คือบรรดามนุษย์เงินเดือนทั้งหลายที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่
โอเค
ถ้ามีรายได้ไม่ถึง สี่หมื่น มันต้องจ่ายได้จริงเปล่าเนี่ย
ได้ครับได้ครับแน่นอนครับแล้วแล้วผมบอกตัวเลขคุณมาจะตกใจด้วยใครมีเงินเดือนต่ำกว่า สี่หมื่น บาทไม่ต้องเสียภาษีไม่ได้ใช้งบประมาณใส่ลงไปแต่รายได้มันหาย
นั่นน่ะสิ
คราวนี้หาว่าหายเท่าไหร่ ถ้าหายแบบเต็มระบบคือหายประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านแต่ถ้าหายเฉพาะแต่คนเงินเดือนต่ำ
ครับ
สี่หมื่น จริงๆเนี่ยนะ หกพัน
อืม
กว่าล้านเอง
สรรพากรกัดฟันไหมอย่างเนี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่กัดฟันหายแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน นี่ถือว่าน้อยคือตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะให้สมมติ ถ้าสมมติเราจะให้เฉพาะคนที่มีเงินเดือนต่ำ สี่หมื่น อย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันแค่ หกพัน กว่าล้านแต่ไอ้ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยคือเราให้ทุกขั้นเลย
อ๋อครับ
คุณนายนึกออกไหมสมมติสมมติคุณนายเงินเดือนแสนหนึ่ง
เข้าใจเข้าใจ อ่าสมมุตินะ
สมมุตินะ
<laughs> ครับ
ไอ้ไอ้ท่อนไอ้ท่อนสี่หมื่นแรกคุณนายก็ได้รับยกเว้นเหมือนกัน
อ่า
อ่าเพราะอันนี้หายเงินรายได้หายไป สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
ครับ
ซึ่งไม่ได้เยอะเทียบกับโอกาสเพราะอะไรรู้ไหม รัฐบาลน่ะหลอกเขาทุกทีพอปลายปีปุ๊บคนเงินเดือนต่ำสี่หมื่นก็เอาไปเที่ยวนี่ไหมเอาบิลมา ไปนู่นไปนี่ไหมเอาบิลมาแล้วเช่นหรือให้ไปซื้อ
อ๋อ
แอล ที เอฟ ไหม
ครับ
ใช่ป่ะที่ที่
เพื่อลดหย่อนภาษีอ่า
เพื่อลดหย่อนภาษีอันนี้ประหนึ่งเหมือนคุณซื้อ แอล ที เอฟ เลยที่ผมออกมาเนี่ยแต่คุณไม่ต้องมานั่งวุ่นวายซื้อ
อ๋อ
แอล ที เอฟ ละคุณไม่ต้องมาเก็บออมอะไรทั้งนั้นสำหรับคนที่เงินเดือนต่ำสี่หมื่นนะ
ไม่ เออเออ
เงินเดือนต่ำสี่หมื่นเอาไปใช้ผ่อนรถผ่อนบ้านสร้างครอบครัว
อืม อืม
แล้วพอคุณเงินเดือนสูงขึ้นรายได้สูงขึ้นคุณค่อยคิดเรื่องการออม
ครับ
เพราะพ่อเราเราคิดมาหลาย
อืม
step แล้วว่า คือคนเงินเดือนต่ำสี่หมื่นใช้หมดจริงๆผ่อนบ้านผ่อนรถต้องให้เขามีกำลัง
ครับ
มันเป็นวัยที่กำลังหรือฐานเงินเดือนที่กำลังทำพลังอยู่
มันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวสำหรับคนที่รายได้ไม่เกิน
ถูกต้องครับ
สี่หมื่น ก็เอาไปจ่ายหนี้ก็แก้ไขปัญหาภาระหนี้ได้ด้วย
ถูกต้อง
ถ้ามีรายได้เกินนั้นก็สามารถเก็บออมได้อีก
ถูกต้องครับ
เออเพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มแน่นอนกับ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทที่หายไปต่อปี
ใช่อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลังที่ทำให้เขามีกำลังเสริมขึ้นมาได้
ครับ เออเออ
ครับไม่ใช่ว่าพอสิ้นปีต้องไปออกมาตรการเอาบิลอะไรมาแลกช้อปปิ้งช้อปปิ้งอีกวุ่นวายครับ
ครับ อันนี้ทำได้เลยเหมือนกันไม่ยากใช่ไหมทั้งสองโครงการนี้
ได้เลยครับอันนี้อันนี้เนี่ยใช่ครับตัวนี้ไม่ยากครับตัวนี้ออกมันมีประมวลรัษฎากรอยู่แล้วมันแค่ออกเป็นมติครม
ครับ อืม
ให้ออกเป็นพระกฤษฎีกาซึ่งไม่ยากอะไร
ครับ
เละรวดเร็วไม่ได้เข้าสภาครับ
เอา